ไม่เกรงใจเจ้าถิ่น หลิว เมิงหยาง หวังดับซ่า ชาโด้ ปูทางล่าแชมป์โลก หลิว เมิงหยาง นักสู้จอมแสบวัย ยี่สิบสอง ปีจากจีน ตั้งเป้าดับฮอต ชาโด้สิงห์มาวิน จอมบูไฟแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากตากผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของแรงกิ่งวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ ก่อนมุ่งตามล่าบัลลังก์แชมป์โลก โดยทั้งคู่จะดวลกันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่ถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กย.นี้เริ่มคู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที กลับมารอบนี้ หลิว เมิงหยาง หวังโชว์ลีลาชกให้สนุกดุดันเหมือนไฟเปิดตัวในศึกวันลุมพินี เก้าสิบสอง เมื่อเดือนธันวาคม คหกสิบเจ็ด ที่หักปากกาเซียนเอาชนะคะแนนเอกฉันท์มาซาอากิโนอิริ ซึ่งในตอนนั้นยังไม่ได้ครองบัลลังก์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลโดยเจ้าตัวมั่นใจว่าครั้งนี้มีแผนเด็ดมาช็อกคู่ชกเจ้าถิ่นได้แน่นอน ไฟต์นี้ที่จะเจอกับชาโดเราวางแผนการชกมาเป็นอย่างดีและจะช็อกโลกได้อีกครั้งผมมั่นใจเต็มร้อยว่าเหนือกว่าชาโดตอนนี้สภาพร่างกายดีที่สุดเท่าที่เคยชกมาและแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะขึ้นโชว์ฝีมือให้โลกได้เห็นในวันที่ ยี่สิบหก กย.นี้รักแฟนๆชาวไทยเข้าใจดีว่าพวกเขาย่อมเชียร์นักสู้เจ้าบ้านแต่หลังจากไฟต์นี้ผมหวังว่าแฟนๆจะประทับใจในตัวผมเช่นกันไม่ว่าเกมจะจบด้วยคะแนนหรือการน็อกเอาท์สุดท้ายผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะเป็นผู้ชนะนอกจากนี้ หลิว เมิงหยางยังประกาศกร้าวว่าหากเอาชนะชาโดได้ก็พร้อมชนกับใครก็ได้ที่จะเป็นผู้ครองบัลลังก์ระหว่างซูเปอร์บอนซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ กับมาซากิโนอิริแชมป์โลกเฉพาะกาลชาวญี่ปุ่นที่จะเปิดศึกรวบเข็มขัดกันในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันอาทิตย์ที่ สิบหก พย หกสิบแปด ที่ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มซ้อมผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกวันรุ่นเฟเธอร์เวท ผมไม่ได้มาเพียงเพื่อทำหน้าที่ให้จบๆไปเท่านั้นแต่ผมมาเพื่อเป็นราชาครองบัลลังก์และพร้อมพิสูจน์ให้วงการคิกบ็อกซิ่งได้เห็นว่านักสู้ที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้มาจากประเทศจีน ส่วนไฟต์ระหว่างซูเปอร์บอนกับมาซาอากิผมไม่ได้สนใจว่าใครจะชนะเพราะสุดท้ายพวกเขาก็ต้องรอให้ผมขึ้นไปแย่งเข็มขัดอยู่ดีครับสำหรับศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก บัตรจำหน่ายหมดแล้ว โดยแฟนกีฬาชาวไทย สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Watch วัน dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แฟนกีฬาสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง วัน dot com สแลช วัน หนึ่งเจ็ดสาม และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่เว็บไซต์ วัน dot com รวมถึงโซเชียลมีเดียของวันประเทศไทย ได้แก่ Facebook One Championship Thailand Instagram โอ เอ็น อี Champ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี Champ ที เอช